พรหม และสิ่งศักดิ์ทั้งหลาย บนนภาอากาศ เทศนาธรรมเรื่อง คุณธรรม8ประการ คุณธรรม8ประการนี้ เป็นที่ เตือนพวกมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเราเทวดาอินทร์พรหม ให้ได้รู้คุณธรรม4ประการ คุณธรรม7ประการ คุณธรรม7ประการนี้ มี2ขั้นตอน ละ3ละ4เป็นต้น เมื่อวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น15ค่ำวันเพ็ญกลางเดือน6พระพุทธองค์ท่านก็ได้ขึ้น สู่นภาอากาศ เทศนาธรรมสอน ถึงแม้ว่าตถาคต จะหว่านทราย ให้ตกมายังแดนมนุษย์ เมล็ดทรายเหล่านั้นไม่สามารถจะหลุดพ้น จากผู้ที่มาฟังเทศนาธรรมของตถาคตเจ้าได้ เพราะแน่นถนัด ในนภาอากาศ แสงทองผ่องอำไพ เสียงสังฆกฤษเสด็จ ประทับ ในนภาอากาศ ท่ามกลางแสงจันทร์นั้น ตถาคตเจ้าก็เทศสอนเหล่าพวกผมทั้งหลาย เรื่องคุณธรรม7ประการ คุณธรรม7ประการก็ข้อหนึ่งมีอยู่3อย่างคือ1วงเล็บ1ไม่ให้โลภ2ไม่โกรธ3ไม่หลง นี่คุณธรรม3ประการ คุณธรรม4ประการข้อที่2ไม่ให้ลาภไม่ให้หลงลาภ ไม่ให้หลงยศ ไม่ให้หลงคำสรรเสริญเยินยอ และสิ่งสุดท้าย ไม่ให้หลงสุข เพราะฉะนั้นคุณธรรม7ประการนี้ เป็นที่ สอนของตถาคตเจ้ามาตั้งแต่ใน พระพุทธเจ้าระดับองค์ที่1ถึงองค์ที่20ณปัจจุบันนี้ ก็ได้มี ท่านท้าวสหบดีพรหมทูลถาม ข้าพระเจ้าอยากทราบว่า คุณธรรม7ประการนี้ คืออะไร พระองค์ก็บรรยายว่า ความโลภ ของมนุษย์ ไม่สิ้นสุด แห่งปวงมนุษย์ทั้งหลาย ความโลภคือ ทำให้เกิดทุกข์ ถ้ามนุษย์ละความโลภได้แล้ว ก็จะเกิดสุข ความโกรธ ถ้าปวงมนุษย์ ยังขาดศีลธรรม ความโกรธก็มิหยุดยั้งได้ ถ้าปวงมนุษย์ทั้งหลาย จะละความโกรธ จะต้องมีศีลคุณธรรมอยู่ในตัวตน และความหลง ปวงมนุษย์ทั้งหลาย เดินหลงทางอยู่ ถึงแม้ว่าตถาคตเจ้าเนี่ย จะถอดกายเป็นสะพานให้พวกเหล่าปวงมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยข้ามเหวมรณะทุกข์ ปวงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่สามารถจะข้ามเหวมรณะทุกข์นั้นได้ เพราะ ปวงมนุษย์ให้ หันหลังให้ตถาคตเจ้าเสียแล้ว เพราะฉะนั้นปวงมนุษย์ทั้งหลายก็จะไม่พบกับความหลุดพ้นจาก เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไป เพราะฉะนั้น คุณธรรม7ประการนี้ เป็นสิ่ง ที่ตถาคตเจ้าเนี่ย สืบทอดมาแต่องค์ พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน คือเป็นศีลโลกุตระ16แต่ตถาคตเจ้าได้นำขึ้นเทศณภากาศเพียงแค่คุณธรรม7ประการเท่านั้น เหลืออีกหนึ่งประการ ถ้า ปวงมนุษย์ทั้งหลายหรือสมณะชีพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยจะปฏิบัติ เข้าถึงตถาคตเจ้าได้ ต้อง เสริมเข้าไปอีกหนึ่งประการคือ ละมังสังให้ได้ มังสังคืออะไร มังสังคือ เป็นเนื้อ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ติดกายแห่งปวงมนุษย์ ถ้าเนื้อสัตว์เหล่านี้ติดกาย เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถจะเข้าเขตของพระนิพพานของตถาคตเจ้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดที่จะเข้าถึงตถาคตเจ้า ต้องละมังสังตรงนี้ ประตูพระนิพพานของตถาคตเจ้าก็จะเปิดรับ ปวงมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เทศนาธรรม ที่ อาตมาภาพ หรือตถาคตเจ้าเนี่ยได้เทศนาสอนพวกเหล่าปวงเทพมนุษย์ทั้งหลายนี้ ทีนี้ก็ พระพุทธองค์ก็บอกว่า ขอทูลถาม ข้าพเจ้าอยากทราบว่า ยังมีธรรมะข้อใดอีกหรือที่ พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายไม่ทราบ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ว่า ถึงแม้ตถาคตเจ้าเนี่ยจะเทศนาธรรมสอนอีก ปวงท่านเธอทั้งหลายก็ไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะสาเหตุอะไรหรือพระพุทธเจ้าข้า เพราะ เธอมันหลับอยู่ ท่านท้าวสหบดีพรหมจึงย้อนถามว่าข้าพระเจ้าไม่ได้หลับพระเจ้าข้า ตถาคตเจ้าทราบดีว่าเธอไม่ได้หลับ ตาเธอไม่ได้หลับ กายเธอไม่ได้หลับ แต่จิตเธอมันหลับ ถึงตถาคตเจ้าจะเทศสอนศาสนาธรรมให้เป็นพันๆข้อ เหล่าปวงมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมก็ไม่สามารถจะรับรู้เรื่องนี้ได้ เพราะจิตเธอมันหลับ อาตมาก็ขอจะ ยุติ คำเทศนาเพียงเอาข้อจำเป็นขนาดนี้ให้กับท่านสาธุชนทั้งหลายได้ตรับรับฟังกันพอเป็นสังเขปพอประดับความรู้ณเพียงเท่านี้ ถ้าหากอาตมาภาพมีเวลาหรือจะ เทศนาธรรมเมื่อใด ก็ขอให้ถึงเวลานั้น ที่ปวงมนุษย์ทั้งหลายจะเข้ามาแล้วก็มาฟังธรรมก็แล้วกันนะคุณโยมนะ
ครับผม หลวงตาครับให้พรนิดหนึ่งครับ
เจริญธรรม พรของอาตมานี้ ก็ เป็นพรของพระอรหันต์ แล้วก็ขอให้ พรเนี่ยจงไปสู่ใน ปรโลก สามภพ สวรรค์มนุษย์ และภูมิ ธัมโมสัจจะภควะโตอะระหะโตพระพุทธติทัตถะพระศรีอริยเมตไตโยธัมโมสัจจะภควะโตอะระหะโตพระพุทธติทัตถะพระศรีอริยเมตไตโยธัมโมสัจจะภควะโตอะระหะโตพระพุทธติทัตถะพระศรีอริยเมตไตโยสาธุ ธัมโมสัจจะขอพรพระอรหันต์ทั้งหลายจงช่วยอวยพรไว้เป็นหลักเป็นฐานเป็นแก้วแก่นสารมรรคผลแห่งตน ด้วยจิตศรัทธาขนมามากล้นจะเป็นกุศลแห่งผลและทาน ไปถือกำเนิดเกิดสวงสวรรค์อยู่พร้อมหน้ากันพร้อมผัวพร้อมเมีย อยู่ยังวิมานสุขพร้อมสำราญเบิกบานฤทัยมีสระบัวทองงามผ่องสดใส กุศลที่ได้ตามปรารถนาจะนึกอะไรก็หลั่งไหลมาดังแม่คงคาไหลหลาดวารีนับพัน3 ปีอายุยาวนานเงินทองกองแก้วครบแล้วทุกประการหมดมลทินผ่านกิเลสทั้งหลายมรรคผลแห่งทานคอยบันดาลให้ไม่หลงลืมไหลดวงจิตมั่นคงแม้ปรารถนาไปสู่สถานวิมานดวงแก้วกล่าวแล้วพระนิพพานจงพบดวงแก้วคาดแคล้วบ่วงมารขอให้ทันพระศรีอริยะเมตไตรมาตรัสศาสนา คราวนี้มาต่อก่อเกิดตำราช่วยพระศาสดาองค์พระโคดม ให้คงเหมือนเก่าที่เอาไหมถมแปะเปื้อนโสมมทับถมคัมภีร์ ขอพระบารมีจงช่วยอวยพร พระองค์ประเสริฐล้ำเลิศโลกา วางพระศาสนามีอมตะถาวร จำมั่นอย่าสั่นคลอนให้แน่นอนใจมั่นคง ดับจิตไปอย่าให้ไหลหลงตรงเข้าพระนิพพาน ขอพรประทานให้เห็นดั่งใจ หายโรคหายภัยเป็นสิริเจริญศรี ขอพระพรนี้จงประสิทธิทุกประการเทอญ สาธุ